เขาไม่ได้ใช้ทักษิณชินวัตรเพื่อสู้กับส้มเพราะว่ายิ่งมีทักษิณคนยิ่งเลือกส้มมากขึ้นเขาใช้ทักษิณชินวัตรเพื่อทำให้คนหมดศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งเมื่อพลเมืองหมดศรัทธาต่อการเลือกตั้งหรือเชื่อว่าการเลือกตั้งอาจจะไม่ใช่คำตอบ เขาจะหันไปหาสิ่งอื่นซึ่งรอ capture อำนาจ คนก็บอกว่าเฮ้ยล้มกระดานเหรอมันไม่ใช่ล้มกระดานนะ ล้มกระดานคือทหารเซต ให้ตนเองใหญ่ ทหารกวาดนักการเมืองทิ้งไปแล้วให้ตนเองใหญ่นั่นคือล้มกระดาน ผมไม่ได้กลัวล้มกระดาน ผมกลัวการสร้างกระดานใหม่ สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดคือผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาแต่ละรอบเนี่ย ส่วนใหญ่พอผมเชียร์ฝ่ายไหนฝ่ายนั้นไม่สามารถเข้าถึงอำนาจได้ เมื่อเชียร์ฝ่ายไหนฝ่ายนั้นไม่สามารถเข้าถึงอำนาจได้เนี่ยนะฮะแล้วฝ่ายนั้นก็โดนยุบโดนทำลายเนี่ยผมก็ใช้มุมเดิมก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใน ระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆอย่างที่เป็นอยู่ซึ่งมันไม่ได้เป็นระบอบประชาธิปไตยแบบที่ผลการเลือกตั้งสามารถชี้นกชี้ไม้ชี้เป็นชี้ตายแล้วก็กำหนด ผู้ซึ่งจะเข้าไปมีอำนาจในรัฐบาลได้แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นวิถีที่มันค่อนข้างซาดิสก็คือว่าในเวลาที่รัฐบาลไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายเนี่ยนะฮะในเวลานั้นเนี่ยฝั่งซึ่งเป็น majority เนี่ยตัวแทนของประชาชนเนี่ยก็ถูกบทขยี้จนในที่สุดเนี่ยไม่ได้เป็นเสียงข้างมากแล้วแล้วพอถึงเวลาไม่ได้เป็นเสียงข้างมากแล้วเนี่ยเพราะว่าเสียงข้างมากในเวลานี้เนี่ยไปอยู่ฝั่งสีส้มเนี่ยนะฮะประชาชนก้าวไกลอนาคตใหม่ก้าวหน้าเนี่ยฝ่าย progressive เนี่ยฝ่าย democratic progressive หรือฝ่าย social democracy เนี่ยฝ่ายนั้นครองเสียงข้างมากในแผ่นดินแล้วเพราะฉะนั้นฝ่ายนั้นเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสเข้าถึงอำนาจ มันเป็นวิถีแบบซาดิสซาดิสแบบที่เหมือนกับว่าถ้าเสียงข้างมากต้องการสิ่งใดเนี่ยเสียงข้างมากจะไม่สามารถได้สิ่งนั้นคือถ้าคุณลองคิดดูเนี่ยนะฮะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือว่าในเวลาที่ประชาชนต้องการบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็จะไม่ให้บางสิ่งบางอย่างนั้น ประชาชนต้องการทักษิณชินวัตรให้เป็นนายกตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ ในเวลาที่ประชาชนไม่ได้ต้องการให้ทักษิณชินวัตรเป็นนายกเนี่ยนะฮะจัดให้ มันเป็นวิถีที่แบบ มันซาดิสซาดิสยังไงพิกลพิกล อันนี้ผมคิดอยู่ในหัวผมนะ ผมไม่ได้มานั่งบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะ ผมมิบังอาจผมหน้าแตกมาแล้วหลายรอบใช่ไหมในการทำนายผลการเลือกตั้ง แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะผมเชื่อว่ามันมี something very sinister มันเหมือนกับว่าพอประชาชนอยากได้บางสิ่งบางอย่างสิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้ ไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งอย่างทิ้งขาด การบทขยี้ทักษิณชินวัตรเกิดขึ้นในห้วงเวลา ที่ majority rule dictate ว่าการเมืองต้องไปในทางไหน ในเวลาที่ประชาชนเสียงข้างมากในประเทศพร้อมที่จะเลือกสีส้มเนี่ย เขาได้ de facto รัฐบาลที่ 8 ของทักษิณชินวัตร ในช่วงขาลงของดร.ทักษิณ ในช่วงขาขึ้นของดร.ทักษิณ top form ในแบบที่ประชาชนนิยมเป็นการเมืองซึ่งรวมนักธุรกิจตัวท็อปของประเทศไปอยู่ในคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นคณะรัฐมนตรีที่มีแต่ตัวเก่งๆทั้งนั้น ปรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ ยันสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ยันท่านเกษมวัฒนชัย ยันอดิศัยโพธารามสุรัตน์จึงรุ่งเรืองกิจสมศักดิ์เทพสุทินสุดารัตน์เกยุราพันธ์ซูเปอร์สตาร์ cabinet แบบนั้นเนี่ยนะฮะขาขึ้นแบบนั้นน่ะแล้วถึงเวลาประชาชนเลือกต่อเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าหลายคนก็ถอยห่างออกมา แต่ว่าในที่สุดก็ยังเป็น cream of the crop ไปจนถึงวาระที่ 2 ตอนช่วงแรกเนี่ย5ปีนั้นเนี่ย นั่นคือขาขึ้นฝ่าย majority rule ถูกบดขยี้ เพราะว่าเราอยู่ในระบบซึ่งเป็น tyranny by a minority Tyranny by a minority แปลความในที่นี้ก็คือว่าในที่สุดแล้วสิ่งที่ประชาชนเสียงข้างมากต้องการเนี่ยไม่ได้ ในเวลาที่ประชาชนเสียงข้างมากในที่สุดเนี่ยคือสีส้ม ความพร้อมบดขยี้ไม่ให้สีส้มได้เสียงข้างมาก มันเป็นสิ่งที่เป็น foregone conclusion วิถีแห่งการปฏิบัติมันย่อมไม่เปลี่ยน ผมใช้สามัญสำนึกคิดกับเรื่องนี้โดยที่บางคนอาจจะบอกว่าปลื้มคิดไปเอง ปลื้มเป็น conspiracy theorist ไม่ใช่ ผมใช้ very basic deductive reasoning คิดกับเรื่องนี้ very basic deductive reasoning ที่ผมคิดกับเรื่องนี้ในช่วงแรกก่อนที่คุณทักษิณจะกลับมาเนี่ย ผมก็นั่งคิดอยู่ว่าเฮ้ยในเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประชาชนหันไปนิยมธนาธรหันไปนิยมพิธา หันไปนิยมปิยบุตรหันไปนิยมสีส้มหันไปนิยมคณะก้าวหน้าก้าวไกลและในที่สุดณเวลานี้พรรคประชาชนเสียงข้างมากในแผ่นดินเนี่ยส้มไปแล้วเนี่ยนะฮะ ค่านิยมของประชาชนเสียงข้างมากเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะฮะตอนนั้นผมประเมินว่าโดย deductive reasoning ตอนนั้นก็คือว่าดร.ทักษิณชินวัตรกลับมาในเวลาซึ่งความนิยมของทหารนั้นลดลงเพราะว่าอยู่ในอำนาจมานาน เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีความจำเป็นในการพึ่งพาอาศัยพรรคเพื่อไทยในการเอาไว้ใช้สู้กับเด็กๆสู้กับค่านิยมใหม่ เหมือนกับว่าพรรคเพื่อไทยจะเก่ง ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแบบที่พรรคไทยรักไทยนั้นเก่งซึ่งเอาจริงๆแล้วพรรคไทยรักไทยเข้ามาแก้ไขปัญหาได้หลายเรื่องแต่ว่าหลายเรื่องมันได้รับการแก้ไขปัญหาไปแล้วด้วย และมันอยู่ในช่วงซึ่งเศรษฐกิจค่อยๆทะยานขึ้นมา ตัวเลขเศรษฐกิจมันเริ่มดีอย่างมากในช่วงตั้งแต่ปีแรก2ปีแรก โดยเฉลี่ยมันดีตลอดเลย 4-5% เพราะว่ามันพ้นจากวิกฤตไปแล้วมันไปสู่จุดที่ต่ำมากในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง คุณทักษิณเก่งด้านเศรษฐกิจไหมเก่งแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในยุคนั้น เป็นผลงานของดร.ทักษิณนะฮะด้วยความเคารพและผมนี่พูดจากปากของคนซึ่งเลือกทักษิณชินวัตร3ครั้ง นะในยุคไทยรักไทย เพราะฉะนั้นโดย deductive reasoning มันเหมือนกับว่าในเวลานี้ต้องพึ่งพา magnet เดิมเพื่อดึงดูดให้พลเมืองไม่เลือกส้มนั่นคือก่อนการจัดตั้งรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนั่นคือ thinking pre แพทองธารชินวัตร government Thinking ณเวลานี้โดย deductive reasoning ซึ่งเป็นสามัญสำนึกเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปเพราะว่าข้อมูลชุดข้อมูลมันเปลี่ยนไป แต่ชุดข้อมูลมันเปลี่ยนไปในที่นี้มันแปลว่าอย่างไร มันแปลว่ามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าพลเมืองชาวไทยยังไงยังไงเนี่ยถึงแม้ว่าดูเหมือนว่ายินยอมพร้อมใจไป เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าไม่มีนายกรัฐมนตรี เขาไม่ยอมเสนอชัยเกษมนิติสิริและเศรษฐาทวีสินโดนสอย แต่โดย deductive reasoning ที่นั่งมองในหลังการจัดตั้งรัฐบาลแพทองธารชินวัตรหรือรัฐบาลทักษิณ8เนี่ยนะฮะ thinking ในเวลานี้ก็คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เขาไม่ได้ใช้ให้ดรทักษิณเนี่ยสู้กับส้ม คือเขาสู้กับส้มได้อยู่แล้ว การบดขยี้ส้มโดยการสร้างวาทกรรมขึ้นมาว่าอยู่ใต้สหรัฐ อยู่ใต้โลกสากล แล้วก็ชังชาติ แล้วก็ไม่ได้ต้องการระบอบอะไรเงี้ย การปั่นวาทกรรมขึ้นมาแบบนั้นเนี่ย การสร้าง storyline นั้นมันเหมือนกับว่ามันสร้างมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วก็จะมีการสร้างอีกให้กับพรรคประชาชน แต่ว่าพูดง่ายๆก็คือว่าเขาไม่ได้ need ทักษิณชินวัตร to fight the progressives ผมคิดว่าเขาใช้ทักษิณชินวัตรเพื่อให้คนเนี่ยผมไม่ได้ว่านะผมเคารพทุกท่านนะฮะ ผมเคารพสิ่งที่ผมวิจารณ์อยู่ ผมเคารพท่านอดีตนายก ผมเคารพการต่อสู้ของแต่ละฝ่าย ผมเข้าใจ ว่าคนที่เป่านกหวีดเนี่ย ต้องการอะไร ผมเข้าใจแม้กระทั่งจุดยืนของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยดั้งเดิม ผมเข้าใจจิตวิญญาณของมวลชนคนเสื้อแดง และผมเห็นใจอย่างมากการเคลื่อนไหวของประชาชนสีส้มทั้งหมด แต่ผมบอกเลยว่าโดยสามัญสำนึก deductive reasoning ตรรกศาสตร์แบบนิรนัยอย่างที่ผมมี มนุษย์มนุษย์ธรรมดาวิญญูชนที่ อ่านและคิดเรื่องนี้แล้วก็ conspiracy theory นิด ๆ แต่ว่าไม่เคยโกหกใคร ผมบอกเลยว่าผมคิดว่าเขาใช้ทักษิณชินวัตรเนี่ยเพื่อทำให้คนนั้นไม่ศรัทธาในการเมืองซึ่งมาจากการเลือกตั้ง คือคุณต้องมองระยะสั้นว่าเป้าหมายคืออะไร และระยะกลาง การวางแผนระยะยาวเพื่อทำลายความชอบธรรมของ คณะราษฎรเนี่ยมันมีมาโดยตลอด ตั้งแต่ช่วงปลายๆเอาจริงๆ ช่วงกลางๆ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ อันนั้นเป็น long term narrative ที่ต้องสถาปนาหรือ established ซึ่งมันเป็น long term narrative ที่เอาจริงแล้ว ทำไม่สำเร็จ เพราะว่าถ้าคุณจะให้คนไม่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย แต่ถ้าคุณใช้การ์ตูนแล้วโน้มน้าวให้คนนั้นเกลียดปรีดีพนมยงค์แล้วก็แปลกพิบูลสงครามเนี่ยมันไม่ work เพราะว่าการ์ตูนนั้นมันไม่ believable เพราะว่าคนส่วนใหญ่ ผมก็นั่งดูนะฮะ แล้วผมก็นั่งลุ้นว่ามันจะสร้างศรัทธาสำหรับคน ซึ่งเขาเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยไหมมันไม่สร้าง เพราะว่าอะไรทำไมมันไม่สร้าง อาจจะไม่ใช่เพราะว่าการ์ตูนทำไม่ดี แต่เป็นเพราะว่าพลเมืองเนี่ย ไม่พร้อมที่จะเชื่อ เขาเรียกว่า you're playing very cartoonishly to an incredulous audience เพราะฉะนั้นแนวทางที่ work ที่สุดในการทำให้คนหมดศรัทธาต่อระบอบประชาธิปไตย in the medium term คือคุณจะต้องล่อให้นักการเมืองเนี่ยเดินตามกิเลสตัณหาของตนเอง นักการเมืองเป็นมนุษย์ที่เห็นแก่ครอบครัว การเดินตามกิเลสตัณหาของตนเองในการทำในสิ่งที่เอื้อเครือญาติ เป็นสิ่งที่ถ้าปูลู่เลนไว้ในที่สุดนักการเมืองจะเดินเข้ามา ในลู่เลนนั้น เพราะฉะนั้นผมไม่ได้มองเลยว่าณเวลานี้เนี่ยเขาใช้ทักษิณชินวัตรเพื่อสู้กับส้ม เพราะว่ายิ่งมีทักษิณชินวัตรยิ่งมีรัฐบาลนี้เนี่ยรัฐบาลซึ่งถูกตีตราว่าสืบสันดานทั้งๆที่ก็อาจจะไม่แฟร์เพราะว่าไม่กี่คนเองที่เหลือเขาก็ไม่ได้สืบสันดานอะไร แต่ประเด็นก็คือว่ายิ่งมีทักษิณยิ่งมีรัฐบาลนี้คนยิ่งเลือกส้มมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ขนาดคนซึ่งไม่ต้องการแตะหรือปฏิรูประบอบเลย ก็ยังหันไปเลือกส้ม เพราะว่าปรากฏการณ์ครม.สืบสันดาน deductive reasoning ตรรกะแบบเหตุผลทางนิรนัยในที่นี้ก็คือว่าเขาไม่ได้ใช้ทักษิณชินวัตรเพื่อสู้กับส้ม เพราะว่ายิ่งมีทักษิณคนยิ่งเลือกส้มมากขึ้น เขาใช้ทักษิณชินวัตรเพื่อทำให้คนหมดศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้ง เพราะว่าสิ่งนั้นนำมาสู่สองอย่างนำมาสู่พรรค ที่ถูกป้ายสี อย่างไม่เป็นธรรมว่าต้องการล้มต้องการปฏิรูประบบ และนำมาสู่ความที่คนมองว่าถ้าเลือกอีกพรรคหนึ่งก็ได้สิ่งที่โดยสากลเขาเรียกว่า nepotism การใช้อำนาจที่เอื้อต่อไม่ใช่แค่พวกพ้องแต่เครือญาติซึ่งไม่สามารถกำจัดได้โดยการเลือกตั้ง การเลือกตั้งมอบพรรคการเมืองหนึ่งซึ่งถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อระบอบ ถูกมองอย่างไม่เป็นธรรม และการเลือกตั้งให้อีกพรรคการเมืองหนึ่งซึ่งทำในสิ่งที่พร้อมเอื้อเครือญาติ และมีรัฐบาลซึ่งสื่อสารมวลชนแทบจะทุกแขนงเขาพร้อมเรียกกันว่าเป็นคณะรัฐมนตรีสืบสันดานทั้งที่ไม่ได้สืบสันดานทั้งหมดแค่ส่วนน้อย การสร้าง credulous audience การสร้างพลเมืองซึ่งมีความพร้อมเพื่อบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งจะเป็นกระดานใหม่ คุณสร้างแบบนี้ การสร้างโฆษณาชวนเชื่อให้คนนิยมฝ่ายขวาไม่สำเร็จ ถูกแทนที่โดยการสร้างโฆษณาชวนเชื่อในแบบที่ให้คนนั้นหมดศรัทธาต่อการเมืองซึ่งมาจากการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นในระยะสั้นณเวลานี้มีคณะรัฐมนตรีชุดนี้โอเค ในระยะกลางเป้าหมายคือสร้างพลเมืองซึ่งมีความรู้สึกว่าการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่คำตอบพรรคที่ชนะการเลือกตั้งก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าถูกมองอย่างไม่เป็นธรรมและผิดถูกมองอย่างผิด ว่าไปสะเทือนระบบทั้งที่ไม่สะเทือน อีกพรรคหนึ่งพอเลือกเข้ามาก็เป็นก๊วนเครือญาติอยู่ดี เมื่อพลเมืองหมดศรัทธาต่อการเลือกตั้งหรือเชื่อว่าการเลือกตั้งอาจจะไม่ใช่คำตอบ เขาจะหันไปหาสิ่งอื่น ซึ่งรอ capture อำนาจ คนก็บอกว่าเฮ้ยล้มกระดานเหรอมันไม่ใช่ล้มกระดานนะ ล้มกระดานคือทหารเซต ให้ตนเองใหญ่ ทหารกวาดนักการเมืองทิ้งไปแล้วให้ตนเองใหญ่นั่นคือล้มกระดาน ผมไม่ได้กลัวล้มกระดาน ผมกลัวการสร้างกระดานใหม่